การบริหารเงินกับการบริหารธุรกิจเหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเงินเข้าต้องมากกว่าเงินออกนะคะ เพราะนั่นกำลังหมายถึงว่าเรามีเงินเหลือหรือมีกำไรนั่นเองค่ะในช่วงวิกฤตที่ผ่านมานะคะหนึ่งกลยุทธ์ที่สำคัญในการดำเนินธุรกิจก็คือการบริหารต้นทุนค่ะ เพื่อประคองธุรกิจให้อยู่รอดได้ลงทุนนิยมวันนี้ค่ะและอยากชวนผู้ประกอบการมาบริหารต้นทุนนะคะกับ HP for Business ค่ะ ไม่ต้องจ่ายเงินก้อนได้ของใหม่ใช้เทคโนโลยีล่าสุด และดูแลถึงที่เมื่อมีปัญหาค่ะ ในช่วงเวลาปกติการทำธุรกิจก็ไม่ใช่เรื่องง่ายอยู่แล้วนะคะ ยิ่งในช่วงเวลาที่มีความท้าทายนะคะ ไม่ว่าจะมาจากโรคระบาดเงินเฟ้อเศรษฐกิจชะลอหรือแม้แต่การเมืองระหว่างประเทศที่รุนแรง ก็ยิ่งทำให้บรรดาเจ้าขององค์กรหรือว่าผู้นำธุรกิจเองนะคะ ต้องเค้นความสามารถออกมาทุกวิถีทางเพื่อทำให้ธุรกิจเดินหน้าต่อไปได้ และอย่างที่บอกไว้นะคะว่าเงินเข้าต้องมากกว่าเงินออกนะคะ เพราะนั่นหมายถึงว่าธุรกิจของเรามีกำไรค่ะ เรื่องของเงินเข้าเนี่ยเฟิร์นไม่ค่อยห่วงค่ะ เพราะเชื่อว่าผู้ประกอบการหรือว่าเจ้าของธุรกิจ รวมถึงผู้นำองค์กรหลายคนนะคะ ก็พยายามทุกวิถีทางอยู่แล้ว เพื่อที่จะพัฒนาสินค้าและบริการ รวมถึงสรรหานวัตกรรมทำการตลาดหรือว่าพยายามพัฒนาบุคลากร แล้วก็ส่งเสริมช่องทางการขายนะคะ แต่ลงทุนนิยมวันนี้ที่อยากชวนคุยก็คือเรื่องของการบริหารต้นทุน หรือในส่วนของเงินออกนั่นเองค่ะทำอย่างไรให้ธุรกิจของเราเงินออกช้าที่สุดและน้อยที่สุดค่ะ นอกจากนี้ค่ะในปี 2022 นี้นะคะรูปแบบการทำงานก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะคะ เราต้องทำงานกันเป็นแบบ Hybrid Work นะคะ ต้องทำงานให้ได้ทุกที่นะคะ แต่ก็ต้องมีสิ่งหนึ่งที่จำเป็นก็คือเรื่องของอุปกรณ์ IT ที่ยอดเยี่ยม โซลูชันที่มีประสิทธิภาพรวมถึงความปลอดภัย แล้วก็มีบริการที่ประทับใจด้วยล่ะค่ะ แต่ครั้นนะคะว่าเราจะไปทุ่มเงินก้อนใหญ่เพื่อตอบโจทย์ทุกความต้องการก็ต้องแลกมาด้วยต้นทุนที่สูงค่ะ HP Inc. ประเทศไทยนะคะเขาก็เลยนำเสนอบริการที่ชื่อว่า HP for Business ค่ะ เพื่อผลักดันแล้วก็สนับสนุนให้ผู้ประกอบการเดินหน้าธุรกิจต่อไปได้ HP for Business นะคะก็คือโปรแกรมเช่าซื้อหรือว่าเช่าใช้อุปกรณ์ IT ที่ทันสมัยจากทาง HP นะคะซึ่งเป็นรูปแบบสมาชิกรายเดือนค่ะ ให้เรานั้นได้รับทางนวัตกรรม แล้วก็โซลูชันที่มีประสิทธิภาพ แล้วก็เพิ่มศักยภาพในการทำงานอีกด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเดสก์ท็อป แล็ปท็อป หรือว่าเครื่องพิมพ์นะคะ ที่สำคัญมาพร้อมกับความปลอดภัยด้าน IT รวมไปถึงบริการดูแลเรื่องเทคนิคและการซ่อมบำรุงถึงที่แบบ On-Site Service ค่ะเรียกได้ว่าตอบโจทย์ IT Solution อย่างครบวงจรนะคะ ให้กับผู้ประกอบการทั้ง SME และ Start Up เลยค่ะ คำถามต่อมาก็คือ HP for Business ดียังไงนะคะ มี 5 ข้อดีด้วยกันที่เฟิร์นรวบรวมมาให้แล้ว ข้อแรกคือไม่ต้องใช้เงินก้อนค่ะ การลงทุนซื้ออุปกรณ์เทคโนโลยีอาจจะต้องใช้เงินก้อนใหญ่นะคะ แต่ว่าด้วยยุคที่เศรษฐกิจฝืดเคืองแบบนี้นะคะ การที่เราจะต้องใช้เงินก้อนที่ค่อนข้างสูง อาจจะเพิ่มความเสี่ยงให้กับการทำธุรกิจก็ได้ แต่ HP for Business นะคะจะช่วยให้ผู้ประกอบการนะคะสามารถลดภาระด้านการลงทุนในอุปกรณ์ IT ได้ และยังสามารถจัดสรรงบประมาณนะคะตามงบประมาณขั้นต่ำที่เราจำเป็นต้องใช้เริ่มต้นแพ็กเกจแค่หลักสิบต่อวันเท่านั้นเองค่ะ ข้อดีที่ 2 นะคะก็คือตัวเลือกทางการเงินที่ยืดหยุ่นค่ะ เพราะว่า HP for Business นั้นมี credit term ให้ด้วยนะคะ ทั้งแบบ 30 วัน 60 วันแล้วก็ 90 วันนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้ก็ช่วยเพิ่มสภาพคล่องทางการเงินให้กับธุรกิจ มีเงินเหลือไปต่อยอดธุรกิจได้อีกด้วยละค่ะข้อดีที่ 3 นะคะก็คืออุปกรณ์ใหม่เสมอค่ะ ปกตินะคะท่านเราไปซื้ออุปกรณ์ IT ด้วยตัวเองนะคะ เราก็คิดว่ารุ่นที่เราซื้อเจ๋งแล้วดีแล้วณเวลานั้นนะคะ แต่พอเวลาผ่านไปค่ะ มีการเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ มีประสิทธิภาพใหม่ๆเข้ามานะคะ รุ่นที่เราคิดว่าเจ๋งแล้วก็กลายเป็นตกรุ่นไปซะอย่างนั้นล่ะค่ะ แต่สำหรับใครนะคะที่ใช้ HP for Business ปัญหานี้จะหมดไปค่ะ เพราะว่าจะมีการอัปเดตอุปกรณ์ใหม่เสมอนะคะ ดังนั้นผู้ใช้บริการสามารถเปลี่ยนอุปกรณ์จากรุ่นเก่าเป็นรุ่นใหม่ได้ แล้วก็ทำให้ผู้ประกอบการนั้นได้ใช้เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดเสมอด้วยค่ะ อย่างที่อยู่ตรงหน้าคนนี้นะคะก็คือ HP ProBook X360 435 G9 นะคะ ซึ่งเป็นรุ่นที่พับได้แบบ 360 องศาเลยค่ะ ยืดหยุ่นคล่องตัวเต็มที่เต็มประสิทธิภาพกับทุกงานค่ะ ข้อดีที่ 4 นะคะคือเข้าถึงข้อมูลได้อย่างปลอดภัยทุกที่ค่ะ ไม่ว่าคุณจะทำงานอยู่ที่ไหนนะคะ ก็ป้องกันโดย HP Wolf Security ค่ะ โซลูชันที่พัฒนาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งจะช่วยปกป้อง PC ของคุณจากภัยคุกคามสมัยใหม่ ที่ออกแบบมาเพื่อป้องกันการโจมตีทางไซเบอร์ ปกป้องเครือข่ายนะคะ รวมถึงทำการกู้คืนได้อย่างรวดเร็ว ผ่านระบบความปลอดภัยใน PC อย่าง HP Sure Click ค่ะ ป้องกันทั้ง Malware Ransomware แล้วก็ไวรัสที่ฝังอยู่ในไฟล์แนบอีเมล หรือเว็บไซต์ที่เป็นอันตรายอีกด้วยค่ะและสุดท้ายนะคะก็คือการดูแลถึงที่เลยนะคะ เสมือนมี IT ส่วนตัวไม่ต้องไปจ้าง IT เพิ่มเลยค่ะ เพราะนอกจากจะมาติดตั้งให้แล้วนะคะ ยังมีการดูแลถึงที่แบบฟรีๆ เป็น On-Site Service นะคะ และยังรับประกันสินค้าตลอดอายุการใช้งาน และได้ว่าเราในฐานะผู้ประกอบการนะคะ ก็จะประหยัดทั้งต้นทุน รวมถึงประหยัดทั้งเวลาอีกด้วยละค่ะ เดี๋ยวเฟิร์นจะพาไปดูตัวอย่างนะคะอุปกรณ์ IT จากโปรแกรมเช่าซื้อเช่าใช้ HP for Business นะคะว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างค่ะ อย่างโน้ตบุ๊กธุรกิจ HP ProBook X360435G9 นะคะก็มาพร้อมกับโปรเซสเซอร์ AMD รุ่นล่าสุดค่ะ ประสิทธิภาพเพื่อธุรกิจค่ะ CPU ประมวลผลที่ทำงานได้รวดเร็ว แบตเตอรี่ที่ใช้งานได้ยาวนาน และดีไซน์แม้จะบางเฉียบแต่ความทนทานสูงนะคะโน้ตบุ๊กรุ่นนี้ยังมาพร้อมกับคุณสมบัติด้านการรักษาความปลอดภัย ให้มั่นใจทุกการเชื่อมต่อ ประสานงานร่วมกัน และทำงานอย่างคล่องตัวจากที่บ้านหรือที่ทำงานด้วยนะคะ ที่น่าสนใจนะคะสำหรับใครที่ชอบไปทำงานด้านนอกหรือว่าอยู่ outdoor เนี่ยต้องบอกว่ารุ่นนี้ทำงานได้จากทุกที่ค่ะ แม้ในเครือข่าย Wi-Fi ที่มีผู้คนหนาแน่นนะคะ เนื่องจากมีการเชื่อมต่อไร้สายที่รวดเร็วแล้วก็เชื่อถือได้ โดยแลนไร้สาย Wi-Fi 6 ของ HP ProBook X360435G9 เครื่องนี้รองรับ HP Extended Range Wireless LAN ด้วยล่ะค่ะ ส่วนประสิทธิภาพในการประมวลผลก็เร็วค่ะ บูตเครื่องอ่านเขียนข้อมูลได้เร็ว เข้าถึงความเร็วในการถ่ายโอนขั้นสูงบน PC ด้วยความเสถียรและมีประสิทธิภาพสำหรับแพ็กเกจ HP for Business นะคะ จ่ายเริ่มต้นเพียงแค่ 28 บาทต่อวันเท่านั้นค่ะ สำหรับเครื่องนี้นะคะคือ HP ProBook X360435G9 นะคะ อย่างแรกเลยที่คนสัมผัสได้คือน้ำหนักเบาค่ะ น้ำหนักเพียงแค่ 1.44 กิโลกรัมเท่านั้นเองนะคะ และนอกจากนี้ใครที่ชอบทำงานนอกสถานที่เนี่ยพอมีน้ำหนักแบบนี้ก็พกพาสะดวกด้วยใช่ไหมคะ แต่ไม่เพียงเท่านั้นค่ะ ข้อดีที่ 2 คือเป็นทัชสกรีนด้วยนะคะ สัมผัสหน้าจอได้สะดวกสบาย จะใช้คีย์บอร์ดก็ได้ จะใช้หน้าจอก็ได้นะคะ และข้อที่ 3 หมุนได้แบบ 360 องศาแบบนี้เลยค่ะ นี่ หรือจะตั้งแบบนี้ก็ได้นะคะสำหรับใครที่ชอบ present งานค่ะ ส่วนหน้าจอก็ 13.3 นิ้วค่ะ และไม่ว่าจะทำงานที่ไหนนะคะ ก็อุ่นใจค่ะ เพราะว่า HP ProBook เนี่ยนะคะเขามาพร้อมกับโปรเซสเซอร์ AMD นะคะ ซึ่งจุดเด่นก็คือพลังการประมวลผลนั่นเอง รวมถึงเรื่องความปลอดภัยก็ยังมี HP Wolf Security ค่ะ ที่จะช่วยเสริมเกราะป้องกันการโจมตีที่ปลอดภัยและล้ำสมัยด้วยค่ะ เพราะมาแวร์มีการพัฒนาอย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็โปรแกรมป้องกันไวรัสแบบเดิมเนี่ยไม่สามารถรับรู้การโจมตีใหม่ๆได้เสมอไป ซึ่ง HP นะคะมี HP SureSense ค่ะ ที่จะปกป้อง PC ของคุณ โดยการใช้ AI เรียนรู้เชิงลึกนะคะ เพื่อให้บริการได้ถูกจุดนะคะนอกจากนั้นนะคะยังมีการป้องกันพิเศษจากมัลแวร์ขั้นสูงค่ะ และยังกู้คืนได้เมื่อถูกเฟิร์มแวร์โจมตี และสามารถซ่อมแซมตัวเองได้ที่ BIOS รวมถึงมีระบบตรวจจับการบุกโจมตีภายในหน่วยความจำไปจนถึงการควบคุมภัยคุกคามอีกด้วยนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นการป้องกันการถูกโจมตีของเครื่องคอมพิวเตอร์คุณ และการโจมตีที่ไม่เคยพบมาก่อนด้วยค่ะ เห็นไหมคะว่า HP for Business นะคะถือว่าเหมาะทั้งกับ Start Up และ SME เลยค่ะ เนื่องจากว่าเป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัยพร้อมใช้งาน รวมถึงเหมาะกับ Hybrid Work ดีไซน์ก็สวยนะคะ และยังเป็นเทคโนโลยีที่มีความปลอดภัย และมีความคุ้มค่าอีกด้วยล่ะค่ะสรุปนะคะ HP for Business ก็จะช่วยนำธุรกิจของเราให้ประสบความสำเร็จได้ในยุคดิจิตอลนะคะสำหรับ SME หรือว่า Startup คนไหนที่สนใจ HP for Business นะคะก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ที่เราขึ้นให้ไว้ตรงนี้เลยนะคะ นอกจากให้คำปรึกษาแล้วยังมีการออกแบบรูปแบบ แล้วก็แพ็กเกจนะคะที่เหมาะสมแล้วก็สอดคล้องกับการดำเนินธุรกิจของเราอีกด้วยละค่ะ และนี่คือ HP for Business ค่ะ